นี่ครับวันนี้เราก็ ตำส้มตำปลาร้าอีกแล้วนะครับผม
วันนี้ใส่ทั้ง
เสร็จแล้ว
พริกสด พริก แห้งค่ะเพราะว่า นี่มีพริกเหลือสามีอยากกินแบบรส
นี่ครับ
จัด
จัดหนักๆเลยครับนี่เผ็ด
ดูอันนี้นะคะ มะละกอ ลูกเดียว
เต็ม
ไร้เมล็ดนี่นะคะลูกเดียว
ไม่มีเม็ดเลย
เต็มกะละมังเลยค่ะ
เราก็ใส่พริกใส่กระเทียมแล้ว
เดี๋ยว โขกซะหน่อยนึงก่อน นี่ค่ะใส่
ใส่พริกแห้งอีกครับผม
พริกแห้งลงไปหน่อยหนึ่ง
รสจัดๆเลยวันนี้
ไม่เผ็ดก็ให้รู้ไปนะคะ
นี่ก็เป็นเครื่องปรุงของเรานะครับ แล้วก็จะมีผักแห้งอะไรนะครับ มีมะกอก
อะไรนะ
มะกรอ
มะกรอ ปรี๊ดลงไปสักหน่อย
ตำแล้วก็ปรุงเลยครับ
สักหน่อยนึง นี่ น้ำมะขาม มะขามจากที่บ้านนะคะคั้นเองเลย
ขามเปียก
จากต้นที่บ้าน ใส่ลงไปทีละหน่อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่มะนาวด้วย นี่ค่ะ หลังจากโควิดแล้วก็กลับบ้านไปได้
นี่คือไป ลองพระเอก
ปลาร้าแสนอร่อยกลับมาแล้ว นี่ค่ะ นี่ดู
นี่วันนี้เราใส่เป็นต่อนเลยนะครับผม
เป็นตัวๆเลยค่ะ
เราจะลองกินกันเป็นต่อนเลยอยากกิน
ได้กลิ่นไหมคะหอมมาก นี่ จัดไป มะนาวค่ะมะนาว นี่
นี่ครับใส่มะเขือเทศมะนาว
บีบนี่
มะนาวนี่น้ำเยอะมาก
ช้ำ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  โอ้โห นี่ค่ะน้ำ
แจ๋ว
พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ด
นี่
นี่
ตามด้วยมะเขือเทศ
สวยมาก
มะเขือเทศใส่เยอะนะครับ
กินแล้วผิวสวย
ดูจาก
ดูจากอะไรคนกิน
เรื่องคนกินครับ ดำคลื้อเลย
ดำครื้อก็มา
น้ำลายไหลแล้วครับ หิวอยากกินมาก
นี่ค่ะ
ครกเรามันเล็กนะครับผมต้องทำใจนิดนึง
นี่ลืม
ทำตัวเรา
นี่ค่ะ
ผงนัว
ผงนัวขาดไม่ได้ โอ้
กินจนขนหน้าแข้งร่วงไปเลยครับ
ร่วงทุกขนค่ะ ใส่นี้สักหน่อยนึงมะเขือ
นี่ก็คือมะเขือคืนเปาะนะครับผมจะเป็น
ลืมถั่วฝักยาว
กึ่งคืนกึ่งเปาะ
ลืมถั่วฝักยาวนะคะ เสียงดังชัวชัว นี่
ลูกก็ได้
ดูหน้าตาค่ะดูหน้าตา
นี่ฐานน่ารับประทานแล้วครับทุกคน
ทุกคน
ใส่มะกอกมาเลย
นี่ ต้องมาจ้ะ เพราะว่าโห ต้องยกหนีก่อน
ครกน้อยต้องทำใจครับ อยู่หอก็อย่างนี้ครับผมจะซื้อใหญ่ก็ เก็บไม่ไหว หิวข้าวแล้ว
โอ้ อะไรดี
ขอชิมหน่อยครับ
อะไรดี น้ำตาลนิดหน่อย
ตาลนิดนึง
เราใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนนะคะ
เอา ถึงจะโอเคแล้วครับ ทุกคน ไปดูตอนกินกันเลยครับผมนี่ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผม
ปลาร้าอยากออกจากครกแล้วค่ะ นี่จ้า
นี่ครับ
มาแล้ว
ถึงช่วงจัดจานนะครับผม
จัดจานแล้วก็จัดจ้าน แซ่บเวอร์ มาจ้าส้มตำยั่วๆ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกับช่องสบายๆตายอมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ เราก็มีเมนูแซ่บๆหลายๆเมนูเลยครับผมอันดับแรกอะไร โชว์หน่อย
ส้มตำ
นี
ปลาร้านะคะ
่ ให้ดูครับมีปลาร้าเป็นตัวๆเลยวันนี้
นี่ หลังจาก โควิด
เราจะกลับบ้านมาซื้อปลาร้ามาครับ
เรากลับบ้านได้แล้วเราก็
มีแคบหมูแก้มด้วยโอ้โห
ไปนี่ค่ะ
อย่าไปใกล้ครับเดี๋ยวทุกคนจะน้ำลายไหล
ได้ปลาร้า แสนอร่อยกลับมาจากบ้านแล้ว
แซ่บมากครับวันนี้จัดเต็มแล้วก็จะมีหอยแมงภู่ด้วยครับผมนี่แล้วก็จะมีนี่ ผักแก้มเราวันนี้เรา ซื้อมาเยอะหน่อยครับผมนี่แล้วอันนี้อะไรนะ
อันนี้ปลานิลทอด
ปลาทอดผักทอด
ผักทอดค่ะ
นี่จัดเต็มครับมา เตรียมข้าวมาเตรียมปลามากินกับเราเหมือนเคยครับผมกับสบายๆไตโอมครับผมกินเลย
ตำ เองกินเองจ้า
วันนี้ลุยเองทุกอย่างครับผม
ส้มตำยั่วๆ
น้ำลายไหลละเขาออกไม่พูดช้าละ
น้ำลายไหลจ้ะ
กินเลยดีกว่า
นี่
มีแต่ของแซ่บๆวันนี้เตรียมข้าวเตรียมปลามากินของเราครับผม
โอ้
นี่
เนี่ย
มีต่อนปลาร้าด้วย
ทำเองมันอร่อยแบบเนี้ย
มีต่อนปลาร้าด้วยครับเนี่ยนี่
อร่อยมากเลยอ่ะ
เห็น คำแรก
อร่อยนะ แครอททอด <laughs> แย่งกันแล้วค่ะ
ผักแคบมาเยอะ
นี่ ของโปรดค่ะ มะเขือ ส้มตำอร่อยอ่ะ ทำเองอะนะ
แกงปลาร้าดีจังครับ
อร่อยไหมแซ่บเบอร์
อร่อยแซ่บ เตรียมข้าวเตรียมปลามากินครับผม วันนี้แซ่บจริง
เขืออร่อย ยอดกระถินนะคะ
ผักสลัดเขือ มีแค่หมูอ่ะยอด
นี่ค่ะ หอยแมงภู่ นี่นะคะ วิธีนี่ หนีบออกมา <laughs> หนีบขนออกมาค่ะ
วันนี้ไม่เน้นข้าวเท่าไหร่ครับ
แคบหมูอร่อยไหม
กินส้มตำอร่อย
ลืมปลา
ปลานิลทอด
มีผักแบบ
เดินลาลูกเกลือมาครับ ลาของบูกับไม่มา อร่อย
ไม่ได้ตำกินเองนานละ โควิดปลาร้าหมด กลับบ้านไม่ได้นะคะ
<laughs> วันนี้อยากกินตัวก็เลยใส่เป็นตัวๆเลยครับเนี่ย ให้ดูครับเนี่ย ให้ดูไกลๆครับผมเนี่ย
อร่อย ปลาร้าปลากระดีเหรอ
ปลาตะขาว
เอาเหรอ
ปลาสร้อยอ่ะ
อืม อืม มะเขือค่ะ อืม กรอบกรอบกรอบเลยค่ะ
แกงผักสดๆนี่ละ อร่อย หวานครับ เอาปะ
อ๋อ ผมปะ
มะเขือกรอบมาก
ไม่ขม
ไม่ใช่สลัดนะ
อร่อยไม่ขม
สลัดอีกอย่าง
ไม่มีรสชาติเลย
หอยร่วง วันนี้จัดให้ทุกคนดูคลิปยาวๆไปหน่อยครับ แซ่บเนาะ
แซ่บมาก นี่ค่ะเด็ดขนออกมาก่อนเลยนี่
ผักทอดก็อร่อยครับ
อร่อยเนาะ อร่อยสมใจอยากเลย สมที่รอคอย รอคอยปลาร้า
แจ๋วเลย มะเขือม่วง
หวาน
กรอบเลย
ดังกรอบ อันเมื่อกี้เนี่ย
ตำเองมันเผ็ดๆหน่อยครับ ถึงใจมากนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ครับหมูก็เข้ากัน กินกับอันนี้ครับ ส้มตำ แก้มด้วยผักมันๆครับ
ตอนนี้รู้สึกแบบ วิ้งวิ้งค่ะ เผ็ด <laughs> วิ้งเลย ผักทอด
ปลาทอดก็น่ากินครับ เอากินคำใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันอร่อยสะใจครับ
หวานอ่ะ แครอททอด ถั่วฝักยาว
เนาะ เนื้อจัดหนักไม่ต้องยั้งครับผม จัดเต็มเลย
หอยตัวน้อย
ฟินมากครับ
หอยจะน้อยไปหน่อยนะ
รอคอย คลิปนี้มานานแล้ว เดี๋ยวท่าน เอาใจ พวกถั่วฝักยาวพวกแครอทเนี่ยอร่อยทอดอร่อย จุบแป้งทอด
มันหวานว่ะ
เรามาได้น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวเผ็ดหน่อย ตัดกันครับ มะเขือกรอบ
อ่อน
อ่อนมาก สมอยาก เข้าใจ
สะใจเผ็ดสะใจมาก ผักอันนี้หน่อย
สุดยอดครับวันนี้ เริ่มอิ่มแล้ว ยังไงก็ขอฝาก คลิปส้มตำไว้เพียงเท่านี้ครับผมวันนี้ก็เครื่องเคียงเยอะเลยจัดเต็มไปเลยครับผม อยากให้ทุกท่านเห็นแนวแซ่บๆของเราครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กดแชร์นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับผม ส่วนวันนี้ต้องเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่หมดไปครึ่งเลย